สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจมื้อนี้ครับมาชี้เป้ารถเก๋งรถนั่งรถภาพนาไส้อีกคันหนึ่งให้เพื่อนๆแบบสบายกระเป๋าครับรับรถเก๋งโตโยต้าซูรุน่าคันนี้นี่ครับเป็นรถจดทะเบียนปี สี่สิบ สภาพเดิมๆนี่บ่ได้ล้างคัดสีสวีวันครับเมื่อมีเบิ่งด้วยแล้วนี่ทั้งขี่ไก่ก็มีครับเนี่ย <laughs> เป็นรถสภาพเดิมๆให้เห็นเลยเป็นรถสภาพในสวนเลยวันเถาะเป็นรถจอดนะครับเด้อนี่เอาภายนอกผ้าเพื่อนๆชมเบิ่งก่อนผ้า เอฟ ซี พี่ๆน้องๆชมกันเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ อันนี้คือด้านคนขับนะครับล้อยางนี่นะครับนี่ก็เป็นล้อกระทะนะครับ ยางก็ใส่ได้อีกเงาๆจักหน่อย ตัวนี้ก็มีรอยแตกนิดๆน้อยๆครับตามราคาแหละครับตามอายุใส่งานครับทางฝั่งไทยก็น่าใส่นะครับก็แตกสีแตกแน่ถือว่าเป็นเรื่องปกติเราสามารถแต่งสามารถเติมได้ครับเป็นรถเก๋งโตโยต้าซูรุน่าปี จดทะเบียนปี สี่สิบ นะครับตัวนี้ทะเบียนกไก่ททหารสองหกสี่เจ็ดนะ สภาพพร้อมใส่งานแล่นได้ปกติ อ่าใกล้ๆไกลๆก็ใส่งานได้ครับด้านหลังคาก็เดิมๆครับบ่ได้ล้างถ้าล้างออกแล้วน่าจะแจ๋วครับสีจะใสอยู่อ่าหลังคาบ่รั่วครับกระจกกระเจกกะอ่าตัวนี้ครับนี่ก็เดี๋ยวเบิ่งกันใกล้ๆครับ อืมร่มเบิ่งกันก่อนครับด้านข้าง ทั้งสองข้างครับเป็นล้อยางล้อยางก็ใช้งานได้ปกติครับ อ่าตัวนี้นะครับด้านหน้าก็โอเคครับนี่เอาเบิ่งเครื่องไปนำเลย เครื่องยนต์เป็นเครื่องเบนซินนะครับ บ่ท่านได้บ่เคยติดแก๊สดมแก๊สมาเลยครับแล้วก็ฝากับเครื่องยนต์ก็ธรรมดาครับปกติตามใช้งานเนาะนะครับถ้าเฮาไปใส่หรือว่าเฮาอยากเฮ็ดให้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาก็เฮ็ดได้คือกันวันเถาะครับก็ซ่อมแซมได้ก็บ่กี่ตังวันเถาะนี่ก็ฝากระโปรงเดิมๆนี่ ทางหน้านะครับนี่คือทางหน้าเพิ่นนะครับดูกันใกล้ๆครับชมกันจ่อๆส่วนล้อยางนี่ก็มีตำหนิแน่ก็เฮาเปลี่ยนก็ได้ครับราคาก็บ่หลายบาทอ่าสำหรับผู้คิดว่าอยากเอาไปใส่เนาะอ่าจังตำหนิตรงนี้ก็มีครับรอยขีดรอยขีดรอยเขียวรอยชนก็นิดๆน้อยๆครับเป็นผิวบางๆบ่ถึงเนื้อลึกบ่ถึงเนื้อใน นี่สำหรับรถเก๋งคันนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่ง เปิดประตูกัน นี่ครับนี่โดยรวมสภาพเห็นแล้วบัดนี้พาชมเบิ่งภายใน สำหรับภายในก็เป็นเบาะอ่าตัวนี้ครับทางข้างขึ้นลงด้วยกระจกไฟฟ้านะครับ อ่าตัวนี้ แอร์บ่เย็นนะครับบอกไว้ก่อนครับแอร์บ่เย็นแต่ว่าเพลงมีครับ นี่ก็คือพวงมาลัย power จากโรงงานเกียร์อ่าตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับว่ามันเกียร์ออโต้ครับ นี่เขาก็มาปรับปรุงเบิ่งกันได้ครับผม อ่าสภาพโดยรวมก็สะอาดสะอ้านครับ น่าใส่อยู่นะครับผม สำหรับราคาเก๋งโตโยต้าซูรูน่าเกียร์กระปุก พวงมาลัย power เพลงเพราะกระจกขึ้นลงโดยไฟฟ้าทั้งสี่บาน ราคาเพียง สามหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ย้ำอีกที่ราคาเพียง สามหมื่น บาทเท่านั้น เอา ว่าแล้วครับนี่ให้รีบเร็วไว้จักหน่อยเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับผู้ชม ผู้อยากได้รถเก๋งใส่งานราคาประหยัด ราคาสบายกระเป๋า ครับแลนได้ชิวๆเลย ตัวนี้จดทะเบียนปี สี่สิบนะครับ นะพร้อมโอนกันเลยครับเอาสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้กับเจ้าของรถโดยตรง จะอยู่ใต้ช่องคำว่าเพิ่มเติมนะครับกดคำว่าเพิ่มเติมเลยจะขึ้นเบอร์โทรของเจ้าของรถอันนี้มีหยังกะมาสอบถามรายละเอียดกับเพิ่นได้ครับหรือว่าเฮาอยากต่อรองอยากหยังไงก็มาขับรถล่องเบิ่งก่อนก็ติดต่อที่เบอร์เพิ่นได้โดยตรงเลยเด้อครับเด้อ เอาว่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ